สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมของชาวราศีกันย์ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออนุญาตยิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกันย์ทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันเนาะ ชาวราศีกันย์ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกันย์รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยกับพฤติกรรมคนนี้นะ ทั้งกะล่อนทั้งกระเลนทั้งไม่ยอมรับความจริง ไม่ยอมรับความผิดอะไรทั้งสิ้นเลย ซึ่งคุณก็รู้สึกโมโห ไม่ ไม่ไม่มีความโมโห แต่เพียงแต่ว่ามันก็ยังตัดใจจากเขาไม่ได้ ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยเขาอยู่ แล้วก็ยังอยาก ยังอยากแบบว่า ยังอยากกำราบซิ ยังปราบไอ้คนนี้ซิมัน <laughs> ฉันจะปราบได้หรือเปล่านะ ในนี้คือในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็ช่วงปัจจุบันนะเนาะ สิบห้า ตุลาคม ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงปัจจุบัน ช่วงปัจจุบันนี้ช่วงนี้คุณก็รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยกับเขาไอ้พฤติกรรมข้อเสียของเขาเนี่ย แล้วก็การไม่ยอมรับความผิดมันทำให้คุณค่อนข้างเซ็งเหมือนกัน บางครั้งบางจังหวะก็รู้สึกว่า เออ หรือควรเลิกดีวะ ควรต่างฝ่ายต่างไป ฉันควรยอมแพ้ดีกว่าไหมนะครับ แต่เพียงแต่ว่า ใน พอคุณคิดอย่างนี้ก็คิดถึงความดีเขา เพราะเขาเองก็มีความดี ทำตัวน่ารัก ทำตัวเอาใจใส่ดูแลคุณเกิดขึ้น มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ อย่างน้อยเขาก็มีข้อดี มันก็เลยลืมความโกรธ ความโมโหตรงนี้ไปซะเสียนะครับ นะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองอ่ะก็ยังอยากให้เขาทำตัวดีขึ้น ทำตัวปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอ่ะ คุณก็รู้แหละว่ามันทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ วิธีการที่จะปรับเปลี่ยนได้คือต้องเลิกเขาอย่างเดียวแหละนะ ถ้าจะปรับเปลี่ยนนิสัยเขามันเป็น เป็น เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าคุณเองก็ยังอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ให้มันให้เป็นความรักที่ยืดยาว ยืด ยืดยาว เป็นความรักที่อยู่ไปเรื่อยๆนะครับ คุณยังยังรัก อยากรักษาความสัมพันธ์นี้อยู่ และเขาเองล่ะ เขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้แหละว่าคุณ จับตาดูเขาอยู่นะครับแล้วก็รู้สึกก็รู้สึกว่า เออ เขาเองก็ต้องไม่ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวบ้างหรือเปล่าเนาะจะจะไม่ไม่อยากให้คุณมาลุกล้ำมีพื้นที่ส่วนตัวเขาเท่าไหร่นักมันก็มีเขาก็รู้แหละว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ค่อยดีไม่ค่อยถูกแต่เพียงแต่ว่าเขาเองก็ยังเลิกทำไม่ได้ในสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวไปดูเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เอามาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม ส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีกันย์บางท่านส่วนน้อยเนี่ยจะมีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู สิบหก ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมก่อนเนาะช่วงนี้ชาวกันย์เป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วงนี้ชาวกันย์ก็รู้สึกว่าอืมอยากจะตีเขามากๆเลยนะ คือเขาก็ทำเรื่องทำนู่นทำนี่ให้เขาให้คุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อรู้สึกบ่นอยากจะบ่นอีกแล้วมีเรื่องนี้เกิดขึ้นซึ่งคุณเองก็รู้สึกว่าต้องตามดูพฤติกรรมของเขาไปเรื่อยๆนะนะครับต้องคอยปรับปรุงต้องคอยห้ามต้องคอยว่าเกิดขึ้นบางครั้งก็ไม่อยากทำอะไรแล้วเบื่อว่ะนะเมื่อไหร่เขาจะคิดได้เองวะมันเป็นลักษณะที่เกิดขึ้นซึ่งช่วงนี้คุณจะมีคำตำหนิเขาแรงๆเป็นเป็นเป็นระยะระยะด้วยเหมือนกันแต่เขาทำดีขึ้นไหมเขาก็ยังทะเลนอยู่ยังรู้สึกว่าเออยังอยากทำตามใจตัวเองอยู่มันเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมช่วงนี้เขาเหมือนจะทำตัวเรียบร้อยขึ้นในช่วงแรกแล้วคุณก็รู้สึกเออมีความสบายใจดูเขานิ่งขึ้นดูเขาไม่ก่อปัญหาเกิดขึ้นนะครับแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้เขาเองอาจจะพยายามทำตัวเรียบร้อยเพราะเขารู้ว่าตอนนี้ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเนี่ยคุณจะรู้ข่าวคราวเขาหมดนะจะกระดิกไปทางไหนคุณก็รู้หมดเลยฉะนั้นช่วงนี้ ทำตัวเรียบร้อยก่อนดีกว่าไม่อยากให้มีปัญหามากขึ้นกว่าเดิมเพราะเขาเองก็ยังอยากเออรักษาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยให้ไปเป็นความรักระยะยาวนะครับนะ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกันย์ไปแค่นี้เนาะชาวราศีกันย์ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า